บาวนี่กับออเลนถึง ถึงที่พักแล้ว นี่มีลำธารด้วยออเลนกับบาวนี่นั่งมองลำธาร ส่วนจิ๋วจิ๋วหน้าเหลย นั่งมองป๊าป๊ากับพี่แสงล่า ทำเต็นท์ <laughs> ป๊าป๊ากับพี่แสงล่าช่วยกันประกอบเต็นท์ให้จิ๋วจิ๋ว กับบาวนี่แล้วก็ออเลน นี่ นี่ แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนบ้านกางเต็นท์ด้วยนะจิ๋วหลิว จิ๋วหลิวก็นั่งมองเขาครับ วันนี้ก็นั่งมองเขาครับ ออเลนก็นั่งมองเขาครับ ก็จะมีที่นั่งริมลำธารด้วยข้างหน้าที่นั่งริมลำธารนะครับ ถ้าลงเล่นน้ำก็ลงเล่นได
สีดำมาตรงนั้นอ่ะ
้ กลัวจิวดิวกลัวจิวดิวกลัวนะ จิวดิวกลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวนะอยู่ในเต็นท์ไม่ไม่ให้ไปไหนหรอก อยู่ในเต็นท์เนี่ยแหละ ไม่ต้องไปไหน แม่ไม่ให้ไปไหนเออออเรนเยี่ยวเยี่ยวซะลูกเยี่ยวซะ อืมถึงมันจะเล็กไปหน่อยก็อดทนเอาลูก บี เอ็น บาวนี่ โอ อาร์ อาร์ เอ็น เอ็น โอ นำโชค เอ็น โอ นำโชคเหรอลูกนำโชค เอ็น โอ นำโชคมองใหญ่เลย โอ อาร์ เอ็น
แกะเชือก
บี เอ็น บาวนี่
ปวดหลังมากเลย
บี เอ็น บี เอ็น นานี่ พ่อออเรนไม่เยี่ยวนะแต่ออเรนน่ะไปไปนอนในในโถเยี่ยว ออเรนนอนในโถเยี่ยว
ถูต้นไม้ได้ไหมเพราะว่าแม่
ไอจิ๋วนอนแล้วเหรอไอจิ๋วนอนแล้วเหรอจิ๋วเดียว จิ๋วเดียวมาป่า จิ๋วเดียวมาบ้านเหรอจิ๋วเดียวมาป่าป่ะ ไอจิ๋วเดียว อุ้ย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 จิ๋วเดียวจิ๋วเดียวไปดูดิไปดูดิมีอะไรไปดูดิจิ๋วเดียวไปดูไปไปจิ๋วจิ๋วไปไปดูไปดู